สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เป้ยเคลื่อนไหวแล้ว หลังส่งของให้ริวอาทิตย์ แต่เจ้าตัวถูกแฉทำคอนเทนต์ตกอับ เรียกได้ว่าสำหรับอดีตพระเอกดาวรุ่นแห่งยุค 90 อาทิตย์ริวในวัย 44 หลังออกมาเปิดเผยความเป็นอยู่ในปัจจุบันหลังฝ่ามรสุมดราม่าชีวิตต่างงอ ก็มีคนในวงการบันเทิงยื่นมือเข้าช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีล่าสุด เจ้าตัวได้เปิดช่อง TikTok เพื่ออัปเดตชีวิตให้แฟนๆ ได้ติดตามกันแล้ว โดยใช้ชื่อช่องว่า RYUATITH ริวอาทิตย์ ช่องจริง ริวอาทิตย์ได้ออกมาเผยว่าเป้ยปานวาดส่งของใช้ส่วนตัวจำนวนมากทั้งกระเป๋า หมวก แว่นตากันแดดและอื่นๆ ของที่เขามอบให้แค่เห็นผมก็พูดไม่ออกแล้วถึงแม้ว่าเขาจะให้ผมเอาไปขายหรือใช้เองก็ได้ แต่มันทำไมมีความรู้สึกว่าผมไม่อยากขาย เลย ผมอยากเก็บไว้ ขอบคุณมากนะครับน้องเป้ย พี่ริวไม่เคยเจอหนูเลย ขอบคุณมากครับ ต่อมาสำนักข่าวดังได้รายงานว่าสดๆร้อนๆ มีคนออกมาแฉว่าเรื่องราวที่ริวพูดคือการสร้างคอนเทนต์โดยใน Facebook ของริวได้แชร์โพสต์ของหญิงสาวคนหนึ่งที่ออกมาระบุว่า เดี๋ยวจะไม่ห้ามแล้วใครอยากจะแชร์อะไรจะปล่อยแล้วจะช่วยเขาด้วย ถ้าเห็นคนอื่นดีกว่า เวลาโดน10 ล้อเหยียบกลางถนนมามึงก็หมาตัวหนึ่งจำไว้ ล่าสุดเป้ยได้เคลื่อนไหวล่าสุด โดยได้โพสต์สตอรี่ IG เมื่อ 8 ชั่วโมงโดยเป็นคลิปที่ริว ขอบคุณที่เธอช่วยเหลือ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ